กำลังมองหายาสระผมดีๆสักยี่ห้อหนึ่งมาใช้เพื่อแก้ปัญหาผมหยิกแห้งชี้ฟูพันกันไม่เป็นทรงอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าใช่วันนี้คุณมาถูกคลิปวิดีโอแล้วค่ะ วันนี้สามีผลิตภัณฑ์ดีๆ ไม่มีสารซัลเฟตพาราบีนพาราเฟนซิลิโคน และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกมาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์ดีๆที่สาจะรีวิววันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ shea moistures ตัวนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ลายนี้นะคะก็จะมีตัวยาสระผมครีมนวดนะคะแล้วก็ตัวครีมหมักผมค่ะครีมหมักผมตัวนี้เป็นครีมหมักผมหนึ่งในดวงใจของสาเลยค่ะสาใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งไม่เคยขาดเลยค่ะสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตร Power Green ส่วนผสมหลักๆก็จะมีมะรุมอะโวคาโดคะน้าแล้วก็สาหร่ายเขียวธรรมชาติค่ะและอีกส่วนผสมหลักที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับสาวๆผมหยิกแห้งชี้ฟูนะคะก็คือตัว Shea Butter Organic นั่นเองค่ะเพราะว่าเจ้าตัว Shea Butter เนี่ยเป็น Moisturizer เข้มข้นที่ได้จากธรรมชาติเลยค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีผมหยิกแห้งชี้ฟูคุณต้องการ Moisturizer ที่เข้มข้นเพื่อเข้าไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมของคุณลดปัญหาผมแห้งเสียชี้ฟูพันกันค่ะถ้าคุณเป็นคนที่มีผมแห้งมากๆนะคะอย่างตัวสาเนี่ยสาก็เป็นคนที่มีผมแห้งมากๆเหมือนกันไม่เชื่อใช่ไหมอ่ะสาเป็นคนผมแห้งจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่สาสระผมนะคะนอกจากลงตัวครีมนวดแล้วนะคะสาก็ยังลงตัวครีมหมักผมถามว่าเพียงพอไหมถ้าคุณเป็นคนที่ผมไม่แห้งมากอันนี้ก็เพียงพอค่ะแต่สำหรับสาสาเป็นคนที่ผมแห้งมากๆนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่สาล้างครีมหมักผมออกแล้วเนี่ยสาก็จะมาตบท้ายด้วยตัว Leave In Conditioner ค่ะเพราะว่าตัว Leave In Conditioner เนี่ยคุณสามารถใส่ไว้แล้วไม่ต้องล้างออกนะคะปล่อยไว้แบบนั้นเลยตัว Leave In Conditioner จะไปช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้อยู่ในเส้นผมของคุณได้นานยิ่งขึ้นค่ะและถ้าคุณเป็นคนที่มีผมหยิกแล้วอยากให้ลอนผมของคุณสวยเด้งเป็นประกายนะคะสาแนะนำครีมจับลอนค่ะครีมจับลอนตัวนี้สาก็ใช้ไม่เคยขาดเลยนะคะตัวนี้เป็นตัวของ Last Brand ค่ะไม่ใช่แค่ครีมจับลอนอย่างเดียวนะคะยังเป็นตัวช่วยบำรุงผมของคุณเพราะว่ามีส่วนผสมหลักของ Shea Butter Organic เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีใช้ผลิตภัณฑ์กันเลยดีกว่าค่ะ
เรามาเริ่มขั้นตอนการสระผมกันเลยค่ะ เดี๋ยวสาจะเปิดให้ดูตัวเนื้อแชมพูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นนะบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆค่ะ นี่คือเนื้อแชมพูนะคะ จะเป็นน้ำเหลวๆแบบนี้นะคะอ๋อระวังระวังระวัง เราก็จะมาเริ่มชโลมใส่ลงไปที่ผมกันเลยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเวลาที่สาใส่แชมพูไปที่ผมเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีฟองเท่าไหร่ เพราะว่าตัวแชมพูนี้นะคะ จะไม่มีสารซัลเฟต มันจะมีปริมาณฟองที่เพียงพอค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เวลาที่สาสระผมนะคะ สาชอบใช้แปรงสระผมค่ะ เพราะสามีความรู้สึกว่าเวลาที่สาใช้แปรงสระผมเนี่ย สาสามารถทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมของหนังศีรษะของสา แล้วก็อย่าลืมนะคะ ด้านท้ายทอยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะช่วงท้ายทอยเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะละเลยกันมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณสระผมถูกวิธีนะคะ ทำความสะอาดที่หนังศีรษะแบบถูกวิธี คุณก็ไม่จำเป็นต้องสระผมบ่อยๆก็ได้ค่ะ สาจะสระผมประมาณสองครั้งนะคะ แล้วก็ล้างน้ำออกค่ะ ต่อไปเรามาลงครีมนวดนะคะ เนื้อครีมนวดเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งกลิ่นหอมมากๆ พอเพื่อนๆชโลมครีมนวดลงไปที่เส้นผมนะคะ คุณจะรู้สึกได้ถึงความนุ่มของเส้นผมนะคะ ครีมนวดตัวนี้นะคะ มันจะละลายลงไปในเส้นผมของคุณ มันจะทำให้ผมของคุณนิ่ม แล้วก็ช่วยเพิ่มความเหนียวหนามให้เส้นผมด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะ เวลาที่คุณชโลมครีมนวดเนี่ย ให้เน้นช่วงปลายผมนะคะ เพราะว่าช่วงปลายผมเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แห้งมากๆค่ะ นี่คือหวีสางผมที่สาชอบใช้มากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าคนไหนเนี่ยมีปัญหาเวลาสระผมนะคะ ผมพันกันไม่รู้จะหวีผมยังไงนะคะ สาแนะนำให้ลองใช้หวีแบบนี้เลยค่ะ สาใช้หวีแบบนี้สางผมนะคะ เริ่มสางผมในช่วงปลายผมก่อนนะคะ ค่อยๆไล่ขึ้นไปจากปลายจนถึงโคนผมนะคะ หวีแบบนี้นะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ง่ายขึ้นในการหวีผมเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สาอยากจะแนะนำนะคะ เวลาที่คุณหวีผมเนี่ย แนะนำให้คุณหวีผมในตอนที่มีผลิตภัณฑ์อยู่ในเส้นผม อย่างสาตอนนี้นะคะ สาหวีผมในตอนที่สามีครีมนวดอยู่ในเส้นผม เพราะว่าถ้าคุณหวีผมแบบไม่มีผลิตภัณฑ์อยู่ในเส้นผมเนี่ย มันจะทำให้ผมของคุณยิ่งพันกัน แล้วพอผมคุณพันกัน คุณก็จะกระชากผม มันก็จะยิ่งทำให้ผมคุณเนี่ยขาดหลุดร่วงมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะสางผมนะคะ แนะนำให้สางผมในตอนที่คุณมีครีมนวดอยู่ในเส้นผมค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ อย่าลืมใส่ครีมนวดลงไปที่ท้ายทอยนะคะ เพราะในช่วงท้ายทอยเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราละเลยกันมากๆเลยค่ะ หลังจากที่สาใส่ครีมนวดผมเสร็จแล้ว สาก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ หลังจากนั้นสาก็จะไปอาบน้ำแปรงฟัน แล้วค่อยล้างครีมนวดออกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาใส่ครีมหมักผมกันค่ะ ก่อนที่สาจะใส่ครีมหมักผมสาจะบีบน้ำส่วนเกินออกก่อนค่ะ แล้วก็ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ากลิ่นหอมมากๆ และผมของสาตอนนี้ก็นิ่มมากๆเลยค่ะ มาเลยจ้ะ มาต่อกันด้วยขั้นตอนการลงครีมหมักผมค่ะ เดี๋ยวสาจะเปิดให้ดูเนื้อครีมนะคะ กลิ่นหอมมากอีกแล้วค่ะ กลิ่นหอมสุดๆเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบกลิ่นหอมๆนะคะ แนะนำเลย นี่จ้า เนื้อครีมหมักผมนะคะ เป็นอะไรที่ กลิ่นหอมแล้วก็เนื้อครีมละมุนมากๆเลยค่ะ เราก็จะใส่ลงไปในเส้นผมเลยนะคะ ใส่ไปให้ทั่วๆเลยจ้า พยายามเน้นตรงช่วงปลายผมนะคะ แล้วก็อย่าลืมจ้ะ ช่วงท้ายทอยสำคัญมากๆเลยจ้ะ ใส่ให้ทั่วๆเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะ สาก็จะหมักผมทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ โดยส่วนตัวสาเองเนี่ย สาชอบหมักไว้นานๆค่ะ เพราะสามีความรู้สึกว่ายิ่งหมักนานตัวผลิตภัณฑ์ก็ยิ่งซึมเข้าไปในเส้นผมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
แล้วตอนนี้สาก็ล้างผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลงตัว Leave-in Conditioner นะคะ นี่เป็น Leave-in Conditioner ของ shea moistures นะคะ เพื่อที่จะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้อยู่ในเส้นผมได้นานยิ่งขึ้น แล้วก็สาจะมาลงตัวครีมจับลอนนะคะ ครีมจับลอนตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงเส้นผม แล้วก็ช่วยให้เส้นผมเนี่ยจัดทรงง่ายขึ้น ช่วยให้ลอนเนี่ยดูสวยดูเด้งขึ้น แล้วก็ไม่ชี้ฟูค่ะสาก็แบ่งผมเป็น section เล็กๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะลงตัวครีม Leave-in Conditioner นะคะ นี่นะคะ เนื้อครีมแบบบางเบามากๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยที่ผมนะคะ ใส่ให้ทั่วๆเลยนะคะ เน้นที่ปลายผมด้วยนะคะ ถ้าใครแบบมีปลายผมแห้งนะคะ ทำไมต้องใส่ตัว Leave-in Conditioner เนี่ย สาแนะนำสำหรับคนที่มีผมแห้งมากๆนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีผมแห้งมากๆเนี่ย แนะนำใช้ตัว Leave-in Conditioner เลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นเนี่ยให้อยู่ในเส้นผมของคุณได้นานขึ้น ทำให้ผมของคุณเนี่ยนุ่มมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สาก็จะมาใส่ตัว ครีมจับลอนตัวนี้นะคะ ก็ใช้ประมาณสักสองปั๊ม นี่นะคะ ครีมจับลอนก็เป็นเนื้อครีมที่เบาเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ใส่ผลิตภัณฑ์เยอะขนาดนี้แล้วผมไม่แบน ผมไม่ลีบหรอ มันหนักผมไหม ไม่หนักผมเลยค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่สาใช้เนี่ยเนื้อครีมบางเบามากๆ ต่อไปนะคะ สาก็จะมาใช้ตัวหวีจับลอนนะคะ นี่เป็นหวีจับลอนที่สาชอบใช้มากๆ ทำไมต้องใช้หวีจับลอน เพราะว่าถ้าคุณใช้หวีจับลอนเนี่ยมันจะช่วยให้ผมของคุณเนี่ยเป็นลอนสวยงามมากขึ้นนะคะเวลาใช้หวีจับลอนก็ใช้แบบนี้นะคะ สามีวิดีโอแนะนำวิธีการใช้หวีจับลอนไปด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ลอนจะสวยขึ้น อันนี้หลังจากใช้หวีจับลอน อันนี้เป็นลอนธรรมดาที่สายังไม่ได้ใช้หวีจับลอนนะคะ ดูสิความแตกต่างเนาะ สาก็จะทำแบบนี้ไปจนทั่วผมเลยนะคะ มีหลายคนถามสาว่าทำไมต้องใช้ผลิตภัณฑ์เยอะขนาดนี้ สาบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณเป็นคนผมหยิกผมแห้งเนี่ย แล้วแค่สระผมลงครีมนวดแค่นั้นมันไม่พอหรอกค่ะ คุณต้องสระผมลงครีมนวดแล้วก็ครีมหมักผมนะคะ ถ้าแห้งมากๆนะคะ ก็ต้องใช้ตัว Leave-in Conditioner อย่างที่สาแนะนำ และถ้าอยากให้ผมเป็นลอนสวย ก็ต้องใช้ตัวครีมจับลอนอีก โอ้ยเหมือนผลิตภัณฑ์มันจะเยอะใช่ไหมคะ แต่ไม่มีค่ะ สาบอกเลยนะคะ ไม่มีว่าจะมีคนไหนที่มีผมหยิกและใช้แค่ยาสระผมครีมนวดแล้วผมจะออกมาสวยเป๊ะ สารับประกันเลยว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าสาลองมาแล้ว <laughs> ก็จะทำแบบนี้ไปจนทั่วผมเลยนะคะ ตอนนี้สาก็ใส่ครีมจับลอน Leave-in Conditioner แล้วก็หวีผมจนทั่วหัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามีผลิตภัณฑ์นะคะ หลงเหลืออยู่ที่ผมของสานิดหน่อย แล้วก็อยู่ที่หวีด้วยนะคะ นี่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ถึงเนี่ย สาลองมาแล้วสาแบบเอ้ยอยากจะประหยัดอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์เยอะเกินไป สาลองแล้วแล้วพอผมสาแห้งอ่ะผมสาก็ฟูเหมือนเดิม เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่สาใช้เนี่ยมันไม่เพียงพอกับเส้นผม เพราะฉะนั้นพยายามใส่ผลิตภัณฑ์ให้เพียงพอกับเส้นผมนะคะ จะรู้ได้ยังไงว่าเราใส่ผลิตภัณฑ์เพียงพอกับเส้นผม ของแบบนี้มันจะต้องลองค่ะ ลองผิดลองถูกดูนะคะ ว่าใช้ขนาดไหนถึงจะเหมาะกับลักษณะเส้นผมของเรา เพราะว่าถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์เพียงพอกับเส้นผมแล้วเนี่ย หลังจากที่ผมคุณแห้งเนี่ย ผมคุณเนี่ยจะไม่ฟูนะคะ ผมคุณจะเป็นลอนอยู่ทรงไม่ชี้ฟู เพราะฉะนั้นอย่าขี้เหนียวใช้ผลิตภัณฑ์ให้เพียงพอกับเส้นผมของคุณค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สาจะเช็ดผมด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ เพราะว่าผ้าไมโครไฟเบอร์เวลาที่คุณเช็ดแล้วเนี่ย มันจะไม่ไปเสียดสีกับเส้นผม แล้วก็จะช่วยลดปัญหาผมชี้ฟูด้วย ไม่เหมือนกับผ้าเช็ดตัวทั่วไปแบบนี้นะคะ ผ้าเช็ดตัวทั่วไปแบบนี้พื้นผิวสัมผัสมันแห้งกระด้าง พอคุณเช็ดผมแล้วเนี่ย มันก็จะยิ่งไปเสียดสี แล้วก็ทำให้ผมคุณแห้งแล้วก็ชี้ฟู สาก็จะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ผืนนี้นะคะ เช็ดผมซับน้ำส่วนเกินออก ซับผลิตภัณฑ์ส่วนเกินออก สาเป็นคนที่ปล่อยให้ผมแห้งโดยปกติ ไม่ใช้ไดร์เป่าผม ไม่นั่งเป่าผมหน้าพัดลมนะคะ โดยเฉพาะนั่งเป่าผมหน้าพัดลมเนี่ยห้ามเด็ดขาด เพราะมันจะยิ่งทำให้ผมคุณฟูแล้วก็พันกันยุ่งเหยิงนะคะ สาจะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ค่อยๆซับน้ำส่วนเกิน แล้วก็ซับผลิตภัณฑ์ส่วนเกินออกค่ะ หลังจากนี้สาก็จะปล่อยให้ผมแห้งโดยธรรมชาตินะคะ แล้วพอผมแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวสาจะเอาผลลัพธ์มาให้ดูค่ะว่าผมของสาจะออกมาสวยขนาดไหน และตอนนี้ผมสาก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มวอลลุ่มให้ผมกันค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่สาเพิ่งสระผมเสร็จนะคะ ผมของสาก็จะมี volume ประมาณนี้ พอวันพรุ่งนี้เนี่ยผมของสาก็จะมี volume มากขึ้นนะคะ จะบอกว่าลองสัมผัสผมตัวเองตอนนี้มีความรู้สึกว่าโอ้ยผมมันแบบนิ่มมากๆ นิ่มเหมือนแบบเป็นเส้นไหมเลยนะคะ นี่สาจะให้ดูนิ่มแล้วก็ผมเงางามด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมความเงางามของเส้นผม นี่คือลักษณะของผมหยิกสุขภาพดีค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ หรือต้องการที่จะให้สาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้สำหรับคนผมหยิกหรือว่าผมดัด เข้ามาคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage เปลี่ยนผมหยิกเสียให้เป็นลอนสวยบายสา สาทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ หรือถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ก็สอบถามเข้ามาหาสาได้ทิ้งข้อความไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย